และวันนี้เราจะไปสอยรถเข็นกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอะไรไม่มีใช้ขึ้นเครื่องบินได้
ครับ
เวลาจะพาลูกไปกระบี่ไปไหนก็คือง่ายมาก
เพราะมันเบา มันเบามันเบาเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
ดูอีกทีหนึ่งดูความง่ายนะคะ
นะฮะดูอีกทีหนึ่ง มันเบามันเบาจริง
ซึ่งวันนี้พ่อจะเป็นคนเลือก โอเคนะ ว่าอยากให้ลูกใช้อะไรบ้าง
คือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel ค่ะ วันนี้เป็น EP พิเศษนะคะ เพราะว่าน้องแฝดใกล้จะคลอดแล้วเราเลยมาหาของให้ลูกๆกัน
ครับ อยู่ที่ร้าน The Little Store นะครับอยู่ที่
ห้างวันแบงคอก
ครับ
ชั้น 5 นะคะ ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่มีของครบจบหมดเลยสำหรับลูกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นคาร์ซีทหรือว่าเสื้อผ้าต่างๆนะคะ และวันนี้เราจะไปสอยรถเข็นกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะอะไรไม่มี
ครับ ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยด้วยแล้วก็นี่คือครั้งแรก ที่เรามีลูกแฝด
ใช่
ครับผม
เวลาซื้ออะไรต้องซื้อคูณ2ค่ะเหนื่อยเหนื่อยนิดนึง
ต้องซื้อคูณสอง มันไม่เหมือนอรุณ
แพงนิดนึง
มีแค่คนเดียวแล้วก็อีกหนึ่ง
ใช่อันนี้เป็น double
เหตุผลที่ชอบร้านนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าร้านนี้มันครบเลยคือหนึ่งมีที่ให้เด็กเล่น สองมีคาเฟ่ด้วย
ใช่แล้วร้านบรรยากาศดีมาก
เออ ครับ
เดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะ คือรถเข็นเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ คือเราต้องพาลูกเดินทางไง ดังนั้นรถเข็นก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องแบบใช้ตลอดเวลา และรถเข็นที่เราเลือกคือแบบไหนพี่
นี่สบายเลย
นี่ไม่ใช่ นี่คือเก้าอี้
แต่เนี้ย
นี่ไม่ใช่รถเข็น
นี่คือเก้าอี้นวดสบายนะ
เดี๋ยวนะเราไม่รู้ลุก รถเข็นที่เราเลือก
คือแบบนี้
ใช่ คือแบบนี้
อธิบายก่อนนะเหตุผลที่ชอบเพราะว่า มันง่ายทนทาน นะครับแล้วมันคล่องตัวด้วย ปกติเนี่ยเด็กจะต้องนั่งแบบนี้นะครับแล้วเด็กก็ต้องจับอยู่แบบนี้ใช่ไหมวิธีการเก็บเนี่ยเราก็ต้องพับอันนี้เข้ามาก่อน นะตรงนี้จะมีปุ่ม2ปุ่ม นะครับ บีบเข้าไปปุ๊บแล้วก็พับลงไปได้เลย จบ
ง่ายมากภายใน2วินาที
กลางไหมอ่ะสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะสมมุติเราเอาลงจากรถนะ
กลาง
พร้อมที่จะกางให้ลูกใช่ปะก็แค่หยิบออกมาแล้วก็ปุ๊บสะบัดได้เลย จบเลย
แล้วชอบสีด้วยอ่ะ แล้วคันนี้คือเป็น Bugaboo Butterfly เวอร์ชัน2 คือจริงๆอ่ะ มันจะสามารถจุของได้เยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สามารถนั่งได้ตั้งแต่แรกเกิดเลย คือหมายความว่าแบบน้องสามารถนั่งตรงนี้ได้ แล้วก็มีแผ่นรองอันนี้ให้ ซึ่งทำให้สามารถล็อกตัวน้องแล้วก็เอนได้มากขึ้น ที่สำคัญก็คือสามารถใช้ขึ้นเครื่องบินได้ เวลาจะพาลูกไปกระบี่ไปไหนก็คือง่ายมาก
เพราะมันเบา มันเบามันเบาเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
ดูอีกทีหนึ่งดูความง่ายนะคะ
นะฮะดูอีกทีหนึ่ง มันเบามันเบาจริงปึ๊บนี่ใช่ไหม
พอทำได้ก็โชว์ใหญ่เลยไง อยากโชว์
อ่ะกริบแล้วครับ นี่ไง มันเบา ดูดิ เบาจริง
และที่สำคัญคืออะไรที่สำคัญคือล้อ ล้อคือลื่น flow ดีมากคือต่อให้เข็นในที่ขรุขระอะไรเงี้ยก็คือสามารถแบบเข็นได้อย่างง่ายดายไม่ลำบาก
ค่ะสำหรับสี Butterfly 2 นะคะ เดี๋ยวอันนี้ให้คุณออมกับคุณอิดลองเลือกดูว่าแบบชอบสีไหนนะคะ ก็จะมีว่าสีอย่างสีที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือจะเป็นสี Deep Indigo นะคะสีฟ้านั่นเองน้ำเงินก็ได้ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีสีดำค่ะ แล้วก็สี Forest Green ค่ะ แล้วก็สี Taupe ค่ะ
ชอบสีไหน
ก็หนึ่งอ่ะสีนี้แหละสองนะถาม
ค่ะ
ชอบสีนี้
ว่าผมชอบสีอะไรผมชอบสี เขียว
Taupe อ๋ออ่ะ <laughs>
เอาเลือกไม่เหมือนกันอีก เอาเป็นสี
งั้นเราเลือกเป็น
Deep Indigo กับสีโทค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไอ้เขียวดีกว่า
อย่าเถียงเลือกคนละสี
ก็นี่ไงก็อันนี้กับเขียวไง
ขอร้อง หรอ
<laughs>
แล้วแต่ แล้วอยากรู้ว่าพนักงานสวยขนาดนี้คือเป็นพนักงานเหรอคะหรือว่าไม่น่านะสวยขนาดนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้าน
ครับผม เอา
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของร้านใช่
ใช่ไหมเป็นเจ้าของร้านเจ้าของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ร้าน The Little Store
ซึ่งมีกี่สาขา
ตอนนี้จริงๆ ถ้าเป็นแบบ store แบบนี้เลยตอนนี้มี 2 สาขานะคะ ก็คือสาขาที่เอกมัย
มีสองสาขา
แล้วก็อันนี้เป็นสาขาที่ 2 คือสาขาวันแบงคอกค่ะ และเร็วๆนี้เรากำลังจะมีสาขาที่ 3 นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ที่ไหนบอกได้ไหม อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เปิดในเดือน 10 นี้ค่ะ จะเป็นมินิค่ะ เป็นมินิ The Little Store
แล้วอยากรู้ว่าจุดเด่นของร้านน่ะคืออะไรทำไมแม่ๆถึงต้องเข้ามาที่ร้าน
ที่กำลังจะเปิด จริงๆนะตั้งใจดีไซน์ร้านนี้ค่ะให้เป็นพื้นที่สำหรับทุกคน
อืม
และการจะสังเกตได้ว่าแต่ที่คุณออมเข้ามาเนาะคุณออมก็จะเห็นมีพื้นที่ space สำหรับทุกคน
ใช่ดีมาก
สำหรับเด็กสำหรับคุณพ่อสำหรับคุณแม่ เด็กก็สามารถที่จะ enjoy แบบว่านั่งเล่นในพื้นที่ของเขาได้อย่างปลอดภัย
ค่ะ
หรือถ้าคุณพ่อจังหวะรอคุณแม่ช้อปปิ้งนานๆคุณพ่อแบบขอเบรกนิดนึงขอไปกินกาแฟหน่อยก็ไปนั่งกินได้
เออใช่มีสั่งกาแฟได้ดีมาก
ใช่หรือว่าคุณแม่ก็คือแบบมีพื้นที่ช้อปปิ้งแบบได้เต็มที่เลย ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นความตั้งใจของเราที่แบบคือเราไม่ได้อยากให้ร้านเรามันเป็นแค่ร้านที่ทุกคนเข้ามาซื้อแล้วก็เดินออกไป
ค่ะ
แต่เราอยากดีไซน์ให้ร้านที่แห่งนี้เป็นที่ที่ทุกคนเข้ามาแบบ enjoy ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คือครบเลยเข้ามาก็คือมีที่นั่งรอให้คุณพ่อคุณแม่เด็กก็มีคอกให้เล่น
ใช่ อือฮึ ใช่ค่ะ
ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมากดีมากใช่
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรพอเราหาของใช่ไหมพอมีน้องก็อยากแบบได้ร้านที่แบบครบจบในที่เดียว
อือฮึ อ่าใช่ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าร้านเนี้ยแบบตอบโจทย์
อือฮึ
ของบ้านเรามากที่สุด
ค่ะ
ใช่แล้วนอกจากนั้น
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ยังมีอยากได้ออมอยากได้พวกผ้าหรืออะไรเงี้ยให้
เป็นบกหมวดผ้าได้ค่ะเดี๋ยวแนะนำได้เลย
ใช่หมวดผ้าให้กับลูก เป็นยังไงบ้างแนะนำมานิดหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Granny Ben นะคะ ก็จะเป็นหมวดผ้าเลยนะคะจุดเด่นของแบรนด์
ค่ะ
Granny Ben เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะคะทำมาจากเส้นใย Tencel นะคะ เพราะฉะนั้น ความแบบเนื้อละเอียด เนื้อสัมผัสมันจะนุ่มละมุน แล้วก็แบบอ่อนโยนกับแบบผิวของแบบทารกแรกเกิดมากๆ
นิ่มมาก
อันนี้เป็นผ้าห่มที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นใหม่เลยนะคะ มี2ไซส์
เออนิ่มเลย
คือจับแล้วก็คือฟินทุกคนนุ่มแบบนุ่มหยุ่ยนุ่มแบบรู้สึกดีมาก
ใช่ อันนี้ไซส์ใหญ่พ่อ
อันนี้จะเหมาะ อันนี้เอาไปฝากน้องอรุณก็ได้นะ
เหมาะกับอรุณอันนี้เหมาะกับแบบ และคอด
ใช่ค่ะ
ไซส์เล็ก
ขนาดจะต่างกัน
ใช่แต่ว่าชอบ เพราะว่าของ น้องแฝดยังไม่มีก็คือเอาอันนี้
เอาอันนี้สินค้าตัวอย่างค่ะคุณแม่
เอาอันนี้ อ๋อใช่ไม่เอานะ
เดี๋ยวให้พี่วุ้นเส้นหยิบให้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้
เอาเป็นลายน้องแมวไหมคะ
ใช่อะไรน้องแมวเลย
กับลายอันไหนอีกลายหนึ่ง
กับลาย โคอาล่าก็ได้อันนี้โคอาล่าใช่ปะ
เราจะมีโคอาล่าใช่ค่ะแล้วก็มีน้องชิบะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกผ้าอ้อมผ้าห่อตัวด้วยค่ะ
มันนี่
อย่างอันนี้ก็เป็นอันนี้จะเป็นไซส์ผ้าห่อตัวนะคะ
อันนี้เป็นผ้าห่อตัวนะคะทุกคน
แล้วก็มีพวกผ้าขนหนูค่ะอันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่แบบเหมาะกับเด็กแรกเกิดเลยเวลาที่เราแบบใช้อย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบจุ๊บ เข้าแบบตัวน้องพอดี
พอดีตัวน้อง
ใช่มันจะไม่ใหญ่เกินไปนะคะ
พวกผ้าอ้อมอะคือจำเป็นมากนะแม่แม่คือซื้อไว้เยอะๆเลยยิ่งแบบลูกแบบแรกคลอดใช่ปะได้ใช้เยอะมากๆแล้วที่สำคัญก็คือต้องใช้แบบ
จริง
ผ้าที่นิ่มแบบนี้แล้วก็ปลอดภัยเพราะมันจะอยู่กับตัวเขาตลอดนะคะซึ่งแบรนด์นี้ออมเห็นมานานมากว่าแบบ คนใช้เยอะมากๆแล้วก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนี่ใช้ผ้าอ้อม
นี่ก็จะเป็นไซส์ผ้าอ้อม ค่ะนี่ก็จะเป็นหมอนแรกเกิดนะคะหรือว่าอย่างพวกหมอนข้าง
หมอนของเบบี หมอนเออ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์เด็กโตหน่อยเด็กเล็กนะคะแล้วก็มีหมอนที่เป็นไซส์ใหญ่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นเด็กโตทุกคนก็จะงงว่าทำไมหมอนอันนี้มันเหมือนหมอนผู้ใหญ่ทำไมเราต้องดีไซน์ให้ยาว
ใช่เหมือน เพราะว่าอะไรต้องใช้ให้ยาว
จริงๆก็คือด้วยความที่เด็กพอเริ่มโตถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะนอนกลิ้ง
จริงเหมือนอรุณ
เขาจะดิ้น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 เป็นวงกลมใช่ไหมคะซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยทำให้เขาอย่างน้อยถ้าเขาดิ้นเขาก็ยังคงอยู่บนหมอน แล้วก็ถ้าเป็น item สำหรับของคุณออมเนาะอาจจะมีแนะนำเป็นเรื่องของตัวผ้าคลุมให้นมนะคะ
ค่ะ ผ้าคลุมให้หนมเดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อนเราจะเอาไปหมดเลยเราจะช็อปกลับบ้าน
ผ้าคลุมให้วุ้นเส้นอยู่นี่ จะมีพวกของแบบผ้าคลุมให้นมอะไรเงี้ยค่ะ
ผ้าคลุมให้นมลายน่ารัก
มีพวกผ้าคลุมให้นมอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็ถ้าเกิด เผื่อจะหาชุดให้ลูกสาวเนี่ยนะคะก็ใช้ได้อันนี้
แล้วแบบ match กับผ้าคลุมแม่
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นสินค้าออกมาอันนี้เปิดตัวมาค่ะผ้าห่อตัวแต่ว่าจุดเด่นของมันจริงๆคือมันมีขาด้านล่าง
อันนี้คือ ผ้าห่อตัว
อันนี้เนี่ยก็คือเรียนรู้มาว่าเหมือนพยาบาลก็เหมือนมาสอนเราแล้วว่าเอ้ยทำไมไม่มีผ้าห่อตัวที่เด็กอ่ะขึ้นคาร์ซีทไปกับเราได้อันนี้คือตั้งใจดีไซน์มาเพื่อให้ตรงขาของน้องอ่ะ
อ๋อแล้ว
มันเสียบไปกับคาร์ซีทได้
เข้าใจ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ช็อปไปฝากน้องแฝดนะคะหมดนี่เลยค่ะทั้ง <laughs> ชุดผ้าห่อตัวผ้าคลุมให้นมนะคะแล้วก็หมอนแล้วก็เซ็ตผ้าห่มนะคะแล้วก็รวมถึงรถเข็นด้วยจะเอากลับบ้านไปหมดเลยแต่ยังมีอีก ของที่อยากได้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้อยากได้พวกแบบ เขาเรียกอะไรชุดที่แบบให้กินข้าวช้อนส้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่จะทำเพราะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่าเราจะไปแบรนด์ไหนต่อ
อ๋อจานชามช้อนส้อมอ่ะฮะ
นะ
ต่อที่อุปกรณ์การกินข้าวของลูกน้อย
ครับผม
เราก็ไว้ใจนะคะเลือกแบรนด์มูชิฟิก
ชี่ ค่ะใช่ของบูชี่
ใช่ไหมคะนำเข้ามาจากประเทศอะไรคะคุณแนน
อันนี้ฟริกเนี่ย made in Denmark เลยค่ะ
เดนมาร์ก ซึ่งวันนี้พ่อจะเป็นคนเลือกโอ
อือฮึ
ครับ
เคนะว่าอยากให้ลูกใช้อะไรบ้าง
คือทุกอย่างเนี่ยคือด้วยจากประสบการณ์ที่เรามีลูกมาแล้วหนึ่งคนเนี่ย มันก็พอเห็นทุกอย่างแล้วมันอ๋อหมดแล้ว
อืม
แต่จากก่อนหน้านี้ ที่เราไปเลือกซื้อครั้งแรกเลยที่ยังไม่มีลูกเนี่ย
อืม
ค่ะ
อาจจะงงๆนะแต่ตอนนี้คือบอกได้เลยครับว่าทุก
อือฮึ เราเลือกเก่งแล้วตอนนี้
มันอาจจะไม่ได้เก่งแต่ว่าทุกอย่างมันจำเป็นหมดเลย
ค่ะ
นะครับทุกอย่างมันจะเป็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นช้อน
อือฮึ
นะครับหรือว่าอันเนี้ยที่กันเปื้อน
ที่กันเปื้อน
ที่กันเปื้อนด้วย
แล้วเวลาเขากินอาหารตกลงมาก็จะ ไม่เลอะเทอะ
อืม
ใช่มันจะอยู่ในนี้แล้วเขาก็จะหยิบไปกินต่อได้
ก็จะอยู่ในนี้
ใช่ไหม
ใช่
ได้
ไม่ได
<laughs> จ้ริงๆได้ไหมก็ได้
ก็ได้เพราะมันไม่ได้ตกพื้นไงมันตก
โอ้มันยังสะอาดอยู่
อยู่ในนี้ไงเมื่อกินต่อได้
แล้วอันนี้น่ารักมากอรุณชอบมากีคือ
ม อันนี้มี
เราจะแปะที่โต๊ะแล้วเขากินข้าวก็จะหมุนเล่น
มันจะหมุนมันจะเพลิน มันจะทำให้เด็กมีสมาธิไงครับ
มันจะเพลินใช่อรุณชอบมากอันนี้ทุกวันนี้ยังเล่นอยู่เลยจ้ะที่ขาดไม่ได้เลยคือจาน
จานอ่าจานจาน
หยิบมาค่ะหยิบใส่ตะกร้า
มีหลายสีมากเลยนะคะคุณพ่อลองเลือกดูก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าครับ อันนี้สีนี้เลย
เป็น food grade ซิลิโคนนะคะอันนี้คือมั่นใจว่าปลอดภัยกับลูกน้อยใส่อาหารได้กินได้
ครับ แล้วเหตุผลที่มันเป็นบล็อกบล็อกเพราะว่าเราต้องการที่จะ มีหลายอย่าง
แบ่งใช่มีแบบข้าวด้วยมีผักมี
แบ่ง แล้วก็ขาดไม่ได้นะซุปเนี่ยอย่างเงี้ย
ซุปใช่อันนี้จำเป็นมาก
ครับ
ช้อนด้วยค่ะช้อน
คุณพ่ออย่าลืมช้อน
คุณ
ช้อนช้อน
นะคะ
พ่อ
ช้อนช้อน ยังเล็กอยู่ด้ามยาวไม่ต้องอันเล็กเนี่ยแหละ
ด้ามเล็กก็จะสำหรับป้อนหรืออะไรเงี้ยได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยจุกหลอก
จุกหลอกจุกหลอกพูดถึงมันก็สำคัญเหมือนกันครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มันแก้ปัญหาได้ดีครับ
ใช่
เวลาเด็กเขาร้องเวลา
ใช
ใช่
เด็กเขาร้อง่แต่ว่าก็ แล้วแต่ทฤษฎีแล้วแต่บ้านแล้วกันว่า
อืม
บางคนเขาก็บอกว่า
อย่าใช้เลยอ่า
อย่าใช้เยอะบางคนก็บอกว่ามันก็เป็นวิธีเป็นการแก้ปัญหาได้ดีก็อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วกันครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าจำเป็นนะเพราะอรุณก็ใช้
ใช้ไงมันดีไงแต่ว่าเราฟังคอมเมนต์มาใช่แ
ใช่
นี่มันก็เป็นตัวช่วย
ต่มาถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็น
ค่ะ
มันจำเป็นแต่ว่ามันจะจำเป็นถึงกี่เดือนก็อยู่ที่ครอบครัวคนละแบบแล้วกัน
อ่า
คนละแบบ
นี่ครับเนื้อใสอันนี้เป็นเนื้อพารา ครับ
เต็มตะกร้าแล้วตอนนี้ ดูค่ะเต็มตะกร้าแล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกที่กัดเนาะ
ที่กัดใช่ครับเพราะเด็กเขาฟันตอนที่ฟันจะเริ่มขึ้นน่ะเขาจะคันคันเหงือก
ที่กัดต่างๆใช่ ใช่เขาจะคันพวกแปรงสีฟันที่กัดก็จำเป็นอะโวคาโด อรุณใช้นี้
อ่า
เรามีรถเข็นแล้วเรามีชุดแล้วเรามีอุปกรณ์การกินแล้วแต่เรายังไม่มีอ่างอาบน้ำ
อาบน้ำ
ของลูกเราต้องไปดูอ่างอาบน้ำต่อเพราะตอนนี้เรามีแค่อันเดียว
ครับครับ
เราขาดอีกอันนึงเราจะไปดูอ่างอาบน้ำกันให้น้องแฝดอีกอันนึงค่ะ
ครับอ่านะ ไป ไป
ไปดูกันว่ายี่ห้ออะไร
ค่ะเดี๋ยวนี้จะมาแนะนำเป็นอ่างเด็กไซส์เด็กแรกเกิดแล้วกันจริงๆเรามีทั้งไซส์เด็กแรกเกิดนะคะแล้วก็มีไซส์สำหรับเด็กโตด้วยแต่ว่าถ้าให้แนะนำสำหรับคุณอิดวันนี้นะคะก็จะเป็นไซส์นี้เลยก็จะเหมาะกับ
ครับ ครับ แบบนี้ก็คือเหมือนกับ
baby แรกเกิดเลย
เด็กแรกเกิดใช่ไหมครับ
ใช่เราก็สามารถที่จะแบบซื้อขาตั้งด้วยก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้คือมันสามารถที่จะยกออกได้
อ๋อมันยกออกได้เนี่ยใช่ไหม แล้วตั้งที่พื้นก็ได้
ใช่ตั้งที่พื้นก็ได้หรือตั้งที่ซิงก์ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้านเลย
ครับ ครับผมครับ
อ่างเขาจะมีความแบบ ทรงแบบตั้งสูงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งการที่ให้เด็กลงไปอาบน้ำในเนี้ยเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเหมือนขดตัวอยู่ในท่าที่แบบเหมือนอยู่ในท้องของคุณแม่
ครับ เป็นท่าเขาเป็นท่าเขาใช่ไหม
ใช่ก็จะทำให้เขาแบบรู้สึกเหมือนคุณพ่อเวลาอาบน้ำก็จะรู้สึกชิลขึ้นสบายขึ้นเพราะว่าเขาก็จะแบบงอแงน้อยลงอะไรอย่างนี้
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่รองเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสัมผัสที่ดีมาก
ครับ อ่า เฮ้ยนิ่มมันนิ่มมันนิ่มอันนี้ของอะไรครับอันนี้ทั้งหมดเลย
อันนี้ Snuggles ทั้งหมดเลยค่ะใช่
ชนะเกิลนะฮะ โอ้นิ่มเลย
อันนี้เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ใช่ค่ะ
อังกฤษนะครับ อืม
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันทำความสะอาดง่ายเอาจริงๆ station นี้เป็น station ที่เลอะมากๆเราเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกเนาะ
ครับ
มันบางทีก็จะมีพวกของลงของเหลวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือมันต้องทำความสะอาดง่าย
อืม วันนี้ก็จะเป็นอ่างที่มันใหญ่หน่อยเหมาะกับเด็กที่โตขึ้นหน่อยนึง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือแบบอยู่ที่พื้นแล้วเขาเริ่มเกาะยืนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เอาน้องไปอยู่ที่พื้นดีกว่า
ครับ อืมอืมอืมก็ถือว่าครบ
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปถึงอังกฤษ
หลังจากที่เราช้อปปิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่บอกไปว่าที่นี่เขามีคอก
ครับ มีครับ
นี่เรานั่งอยู่ที่คอกเด็กอยู่นะ
มีคอก
ให้สำหรับเด็กเล่นได้
ครับ
รวมถึงว่ามี กาแฟอยู่ในนี้ให้สั่งได้ด้วยชื่อว่า
ครับ
The Little Lounge นะคะ จะบอกว่าสะดวกสบายมากๆ ก็คือพ่อแม่อย่างเราช้อปปิ้งเสร็จไม่ต้องออกไปไหนนะ ไม่ต้องออกไปซื้อน้ำที่ไหนที่นี่ก็มีให้ด้วย คือเขาทำแบบว่าแบบ kids friendly มาก ก็คือหมายความว่าให้เด็กมาเล่นได้มานั่งรอได้ คือออกแบบร้านได้แบบดีมาก
ครับผมและเห็นบอกว่าเร็วๆนี้ก็จะเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยสะดวกครบแล้วจบอ่ะก็อยากให้ไปจริงๆแหละเออนะวันนี้ก็โชคดีด้วยที่มาถึงแล้วเจอแบบเจ้าของ
แนะนำดีมาก
เออก็อยู่ก็แบบเออแนะนำเราอ่ะ
แต่ก่อนจะไปต้องไปจ่ายเงินก่อนค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนจ่ายของในวันนี้นะ double คูณ2
โอ้แต่มันเยอะมากเลยนะ
แล้วขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
เออ ครับผม
เพราะแม่เริ่มไม่ไหวแล้วแม่เหนื่อย
โอเคครับ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ
สวัสดีครับ